สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ จากบ้านหลังใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้แมวกับอาดี้เนี่ยก็มี plan นะคะในการที่จะทำตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ทำโต๊ะ วางทีวีนะคะ แมวเคยอัปเดตแล้วก็เคยพูดไปคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่พาทุกๆคนเนี่ยไปเดินดูของที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะคะ ซึ่งเราเนี่ยอยากได้หลายอย่างเลยนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เรามานั่งคิดดูว่าบ้านเราอ่ะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ บ้านของอัลซัสจะเป็นทรงแบบว่ามีไม้มีปูนผสมกันอะไรอย่างเงี้ย บ้านหลังเนี้ยถูกตกแต่งไว้บางส่วนแล้วนะคะ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะต้อง ไม่รู้แมวคิดว่าแมวกับอาดี้คิดด้วยกันว่ามันควรที่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับบ้านของสภาพของบ้านนะคะ ก็คือมีความใหม่นะคะ แล้วก็มีความเก่าผสมผสานกัน ซึ่งส่วนตัวแมวแมวชอบมากนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งกันเข้ามาให้แมวกับอาดี้นะคะ ทุกๆคนเนี่ยมักจะบอกว่าบ้านใหม่เนี่ยค่ะ น้องแมวขา พี่แมวขา ต้องค่อยๆจัดนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยไม่สามารถที่จะเสร็จได้ภายในแบบสามวันเจ็ดวันเนาะ มันก็เรื่องจริงนะคะ ดังนั้นคือแมวเนี่ยอาจจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เวลามีคลิปนั่งพูดเมาท์มอยกันนะคะ ก็จะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้เห็นมุมต่างๆของบ้านนะคะ จนกว่าบ้านจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ คิดว่ากว่าจะเสร็จสมบูรณ์เนี่ยไม่รู้เลยว่าจะเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แมวถึงจะทำคลิปเป็น โฮมทัวร์นะคะ ให้กับทุกคนได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็อาจจะอัปเดตกันเรื่อยๆ ในเรื่องของการตกแต่งบ้านนะคะ อย่างวันนี้เลยเนี่ยก็อัปเดตเลยก็แล้วกันนะคะว่า เอ่อเรามีนัดกันนะคะ แมวกับอาดี้เนี่ยเราจะไปร้านขายวัสดุอุปกรณ์นะคะ ในการตกแต่งบ้านนะคะ ก็เราจะไปเดินดูไม้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้ไอเดียมาจากคลิปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วเราก็ ตกลงกันแล้วนะคะ ว่าเราจะไปซื้อไม้นะคะ แล้วก็จะมาทำเฟอร์นิเจอร์กันเอง ทำบางส่วนนะคะ ไม่ได้ทำทั้งหมดนะคะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ แล้วเมื่อวานนี้อาดี้เขาก็สั่ง สินค้าออนไลน์นะคะ เป็นเลื่อยนะคะ เป็นเลื่อยมือค่ะ ไม่ได้เป็นเลื่อยแบบใหญ่โตมากนะคะ เป็นเลื่อยมือที่สามารถแบบทำได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ เขาสั่ง เอ่อ เขาเรียกว่าไงสว่านเหรอ ใช่ไหมคะ แบบเป็นปืนสว่านเนาะเออแมวก็ไม่ไม่ค่อยรู้จักพวกของพวกนี้สักสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาก็สั่งสองตัวนี้มานะคะ ซึ่งอันนึงก็เอาไว้ตัดเนาะ อันนึงก็เอาไว้ต่อนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไปเดินดูร้านขายไม้นะคะ ร้านอุปกรณ์การก่อสร้างนะคะ แล้วเราจะได้ไม้แบบไหนนะคะ มาทำโต๊ะตู้ต่างเตียงที่เราอยากจะได้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยแมวคิดว่า Life มันก็ต้อง balance เนาะคือแมวเนี่ยเป็นคนเที่ยวบ่อยนะคะ เที่ยวหลักๆเลยก็คือในสวิสเนี่ยไปทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์หนึ่งไปแบบ ครั้งหนึ่ง at least คืออย่างน้อยที่สุดคือต้องหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็บางวันเนี่ยก็ไปสองทริปนะคะ ก็คือแบบเช้าไปทริปหนึ่งเย็นไปทริปหนึ่งอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันก็ต้อง balance กันกับการจัดบ้านของเราด้วยนะคะ เพราะหลายๆคนก็บอกมานะว่าค่อยๆจัดนะคะ น้องแมวแมวก็เชื่อนะคะ แล้วก็ จะเอ่อ ทำได้แค่ไหนก็ทิ้งไว้แค่นั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำต่อนะคะ เราก็จะต้องไปเที่ยวด้วยนะคะ ต้องไปหาอะไรอร่อยๆกินด้วยนะคะ แล้วก็ต้องไปในสถานที่ที่มันสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็ สุดสัปดาห์นี้นะคะ อาร์ดี้เนี่ยเขามีทริปกับเพื่อนผู้ชายของเขานะคะ ประมาณ สามสี่ คนนะคะ เพื่อนที่เคยเรียนมหาลัยด้วยกัน เพื่อนที่เรียนคณะ เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาจะมีทริปทุกๆครั้งนะคะ เป็นทริปหนุ่มๆนะคะ บางปีก็ ไปกันสามคนบ้าง บางทีก็ไปกันแบบสี่คนห้าคนบ้าง แล้วแต่ใครจะว่างนะคะ ก็ไม่ได้ไปเที่ยวทริปหนุ่มๆของเขาเนี่ยมาสองปีแล้ว เนื่องจากโควิดนะคะ ตอนนี้ก็เขาก็นัดกันว่าเขาจะไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวแมวอาจจะให้อาดี้เนี่ยส่งรูปมาให้เราดูเนาะว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ ล่าสุดเหมือนเขาจะไปไอร์แลนด์กันนะคะอ้อไปไอซ์แลนด์ไม่ใช่ไอร์แลนด์นะคะ แล้วก็แมวเนี่ยก็จะว่างนะคะ สุดสัปดาห์นี้นะคะสี่วันนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ใช่สี่วันนะคะ แมวก็จะไปรัฐวาเลนะคะ ไปเยี่ยมพี่สาวนะคะ แล้วก็จะแน่นอนว่าจะเก็บภาพนะคะ มาฝากทุกๆคนด้วยนะคะ รัฐวาเลนี่สวยมากนะคะ ก็เอาเป็นว่าบ้านก็จะค่อยๆจัดไป เที่ยวก็ยังจะเที่ยวไปด้วยนะคะ ทำงานประจำก็ทำด้วยนะ ก็คือแบบต้องแบบแบ่งแยกด้วย แล้วแมวอ่ะมีการบ้านเพิ่มก็คือต้องมาตัดต่อคลิปนะคะ แล้วก็มาอัปเดตนะคะ มาสร้างความสุขสนุกสนานให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ใครที่ติดตามกันก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับกำลังใจนะคะดีๆนะคะ ที่ส่งให้แมวกับอาดี้นะคะ ในการจัดบ้านนะคะ แล้วก็ สัญญากับทุกคนนะคะว่าเราจะ home tour นะคะ แล้วก็สัญญากับทุกคนด้วยนะคะว่าถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเราก็จะเอามาทยอยเล่าให้กันฟังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของเราสองคนด้วยนะคะ เดี๋ยวแมวออกไปทำงานก่อนนะคะ แล้วก็เย็นนี้เดี๋ยวแมวจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินดูร้านขายวัสดุอุปกรณ์นะคะ การก่อสร้างนะคะ แล้วก็อาจจะมี เดี๋ยวเอาคลิปอัปเดตด้วยนะคะ ว่าเรามาช่วยกันทำโต๊ะตู้ต่างเตียงนะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่เราอยากจะได้นะคะ เราจะทำออกมาได้สำเร็จไหมนะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเราอีกนะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นค่ะ
เรามาถึงร้านขายไม้แล้วนะคะทุกคนค่ะ อันนี้คือเป็นไซส์ที่อาร์ดี้เขาเช็คมานะคะ บนสุดก็เป็นไซส์ทีวีนะคะ แล้วก็มีตู้ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ แมวก็เขียนแบบเองแบบ โมโมซัวๆนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แมวเขียนมานะคะ นี่เป็นแบบตู้เสื้อผ้านะคะ ขนาดของเขานะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ ตู้วางทีวีนะคะ เห็นไหมคะ ตู้วางทีวีของเรานะคะ ก็เป็นไซส์เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สามีกับภรรยานะคะ <laughs> แล้วก็อาดี้ก็กำลังดูไม้ที่เหมาะสมค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ที่เหมาะสม ไปทำตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ไปทำชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็มีโต๊ะวางโคมไฟของเรานั่นเองค่ะ ตอนนี้เราได้อะไรบ้างแล้ว
You know, we need, we take two.
Yes, we can take this too.
Because in the living room we also do some stuff.
But the living room, I think we need something more heavier. So
Ah, it's the more stable, yeah. So we don't take it.
yes, yes, should be more stable.
Yes. So
This one can be leg of table, of the lamp table, but
yeah.
for for T V, I think we have this more heavier for sure.
Yes, definitely.
เราก็ได้ซัมเหล็กนะคะ ที่จะเอามาเป็นตัวตัวห้อยนะคะ ตัวห้อยไอ้ไม้แขวนเสื้อเรานะคะ คือเราจะใช้เหล็กอย่างนี้นะคะ ห้อยเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาเหล็กเนี้ยนี่อลูมิเนียมตัวนี้นะคะ นี่นี่นะคะ แขวนเข้าไปนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวานะคะ แล้วก็เอาเสื้อผ้าห้อยนั่นเองค่ะจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ จะใช้ได้นานหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ามันมีความสุขที่ได้ทำเองค่ะทุกคนค่ะ
Mm, too short, man.
Yes, I think it's too short. We can also do another side. sixty. It's too short.
Then we take the long one, cup.
Yes, yes. So that we take uh, this one is better.
Mm-hmm.
Because this one is more longer.
Okay, we take longer.
Okay ค่ะ
Okay.
Okay. ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งจะ fix นะคะเจ้าตู้เสื้อผ้าที่แมวเคยพูดไปนะคะว่าเราสองคนเนี่ยอยากจะได้ตู้เสื้อผ้าเปลือยนะคะ ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังคงไม่สำเร็จดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบไปซื้อกล่องนะคะข้างล่างนะคะ แล้วก็ต้องทำราวด้วยนะคะอาดี้เนี่ยชอบมากเลยนะคะอาดี้ชอบไหมคะ Do you like it?
ใช่ครับชอบมากครับ
Do you like it? ชอบมาก
It's very matching with this structure here.
ใช่ นางบอกว่าแบบ
And we do more, this, this side we do more.
<laughs> where where we will do it more?
Uh, here we will go on
อือฮึ
And here is like a step then.
อือ ฮึ
It will be beautiful.
อือฮึ คือบ้านเราเป็นทรงอัลซัสนะทุกคนค่ะ มันก็จะเป็นแบบลักษณะนี้นะคะ ข้างบนนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าบ้านเดิมเพราะว่ามีทั้งหมดสามห้องนอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่แมวจะพา home tour เนี่ยแบบไปให้ทั่วเนี่ย แมวเนี่ยจะค่อยๆอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะคะ เมื่อกี้อาดี้ก็อธิบายไปแล้วเนาะบ้านเราเนี่ยเป็นทรงอัลซัสนะ เป็นทรงที่แบบว่าเออเป็นทรงโบราณนะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยเขา renovate ใหม่หมดเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นพื้นนะคะ ที่เขาทำใหม่เขา renovate ได้แค่ปีเดียวเองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอายุเขาจริงคือสามร้อยกว่าปีแล้วนะคะ เป็นบ้านทรงแบบเป็นบ้านทรงเก่าแก่เลยนะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะที่อาดี้พูดนะคะ เราก็จะตกแต่งให้มันเข้ากันกับบ้านที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเอ่อจะใช้วัสดุเป็นไม้นะคะ ในการตกแต่งห้องนอนของเรานะคะ อันนี้คือห้องนอนของเราทั้งหมดนะคะ ห้องนอนเนี่ยจะกว้างกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ กว้างมาก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อห้องเตียงแบบเตียง spare นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเด็กๆมาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาให้นอนที่นี่เนาะ เผื่อแบบว่าลูกสาวแม่แอร์มาสองแสบมานะคะ ก็จะให้มานอนตรงมุมนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นห้องนอนของเรานะคะ เตียงนอนของเรานะคะ เพิ่งต่อเสร็จ ยากลำบากมาก
See this? The wood here, here,
Yes, also Thai authentic house building we have the same system.
everywhere.
ตอนนี้นะคะที่เขากำลังอธิบายว่าเนี่ยเธอเห็นไหมว่าเนี่ยในสมัยโบราณนะเขาจะใช้แบบเป็นระบบเอ่อระบบเดือยนะคะนี่นะคะ
Ah.
ระบบเดือยนะคะ ก็คือแบบมันยังปรากฏอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วคือเขาน่าจะแบบ fix กับอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วนะคะ อันนี้ ด้วยนะเห็นไหมคะ
Everything is good.
ก็จะเป็นแบบ um, Thai language we call เดือย
Dry.
เดือย
Dry.
Yes, it's like it's like um fixed together, wood with wood fixed together.
Ja. ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นหน้าต่างนะคะที่ตอนกลางวันนะคะ ถ้าเปิดออกไปนะคะ เราก็จะเห็นเป็นอะไรคะ เป็นทะเลสาบซูริกนั่นเองค่ะ โอ้โห คือแบบบ้านนี้คือบอกได้เลยว่าสวยงามนะคะ เดี๋ยว home tour เนี่ยรับรองว่าทุกคนสะพรึงแน่นอนนะคะ อันนี้คะ we go downstairs.
ใช่ we have a plan.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็เราก็จะเอ่อลงไปเช็คนะคะว่าข้างล่างเนี่ยเราจะสามารถ fix อะไรได้บ้างนะคะ Let's go downstairs.
ใช่ครับ <laughs>
เหนื่อยแต่ก็ยังจุ๊บตลอดเวลา So tired but still จุ๊บจุ๊บหรอ
ใช่ครับ Sure, never try too tired for chup chup. <laughs> Okay, let's go.
โอเคค่ะ ไปไปข้างล่างกันนะคะ
<laughs>
ไป
ได้ครับ
อย่างไรก็ดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าแมวกับอาดี้นะคะ ก็พยายามที่จะอัปเดตทุกๆคนนะคะ เรื่อยๆนะคะ ว่าเราต้องทำอะไรกันต่อจากนี้บ้างนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องพอแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับเอ่อการทำตู้เสื้อผ้าแบบโอเพนนะคะทำมาสองวันแล้วนะคะ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ ก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะ ข้างหลังแมวนะคะ ก็เป็นเตียงนะคะที่ประกอบ ประกอบเพิ่งเสร็จไปนะคะ แล้วก็นอนที่นี่ได้ประมาณสามคืนแล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเค แต่ก่อนหน้านี้นะลำบากมากเลยค่ะ ต้องนอนกันที่โซฟาชั้นข้างล่างนะคะ แมวยังไม่ลืมสัญญานะ ทุกคนอาจจะอยากแบบอยากเห็นเนาะบ้านตอนที่มันเสร็จสมบูรณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอมันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แมวก็จะมาอัปเดตทุกๆคนแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็ค่อยๆขยับขยายค่อยๆทำไปเนาะ มีอะไรก็แบบว่าเอามาแบ่งปันกันสำหรับคนที่คิดถึงนะคะ แต่งบ้านที่เมืองไทยเนี่ยว่ายากแล้วนะคะ แต่งบ้านที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าบ้านมาแบบเป็นแบบโอ้โหเนี่ยมาแบบบ้านมาเป็นแบบสามร้อยปีอะไรแบบนี้คือมันค่อนข้างที่จะยากเลยนะคะ ที่จะทำให้มันแบบสวยแล้วก็เหมาะสมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเราอ่ะอยากจะให้บ้านมันออกมาเป็นแบบว่าร่วมสมัยนะคะ มีทั้งความเก่าแล้วก็มีความใหม่ไปด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็อยากจะให้บ้านเนี่ยมันนำเสนอเราสองคนด้วยนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าบ้านหลังนี้มันต้องได้ต้อนรับครอบครัวแมวนะคะ ต้อนรับครอบครัวอาดี้นะคะ แล้วก็ต้อนรับเพื่อนๆที่สนิทแมวหลายๆคนนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาที่นี่แล้วอบอุ่น แล้วก็แน่นอนค่ะ ใครที่ติดตามแมวอยู่นะคะ แมวก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าอบอุ่นไปกับบ้านหลังนี้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวิสสวิตกรีดการเดี๋ยวไปตามหาอาดี้ก่อนอาดี้อยู่ไหนอาดี้
อืม
Where are you right now? อาดี้กำลังตากผ้าอยู่นะคะ Time to say goodbye ค่ะอาดี้ค่ะ
โอเคครับ
โอเค we come here to say goodbye. <laughs> Time to say goodbye แล้วนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนแขกนะคะ ให้ดูแป๊บนึง ห้องนี้เป็นห้องนอนแขกนะคะ This is guest room, right?
ใช่ครับ
And this is our bedroom. แล้วก็อันนี้ยังไม่เสร็จดีนะคะ เสื้อผ้าก็แขวนไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เสื้อผ้าทำงานอาดี้นะคะ และที่ภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ ทุกคนต้องได้เห็นนะคะ คือนี่เลยค่ะ ข้างบนนี้นะคะ เป็นห้อง guest อีกห้องหนึ่งเป็นห้องที่ใหญ่มากนะคะ เป็นห้องแบบ um, under roof for our guests.
ใช่ครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องจบกันไปก่อนแล้วจริงๆนะจบแล้วนะไม่พูดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตคราวหน้านะคะ Time to say goodbye สำหรับใครก็ตามแต่นะคะ ที่อยากเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะแล้วก็อยากจะติดตาม journey ของเราทั้งสองคนนะคะ ว่าเราเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ มีอะไรมาอัปเดตนะคะรวมทั้งเรื่องบ้านวีซ่าท่องเที่ยวต่างๆนานานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตา
ไลค์กดติดตามครับ
ม กดไลค์กดติดตามไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ Good night สวัสดีค่ะ
Good night สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย